คลิปนี้จะมาเป็นตัวอย่างของการกล่าวอวยพรในสถานการณ์สมมุตินะครับ เรียนท่านเจ้าภาพ ท่านผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว ท่านผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว ญาติสนิทมิตรสหาย และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในงานแต่งงาน และกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว คือคุณชายและคุณหญิงในค่ำคืนนี้นะครับ ผมเองรู้จักและสนิทสนมกับเจ้าบ่าวมาช้านานครับ ในฐานะที่เจ้าบ่าวเองเป็นผู้ร่วมงานในบริษัทเดียวกันมาเป็นเวลาถึง 4 ปีด้วยกัน จึงทราบได้ว่าเจ้าบ่าวนั้นเป็นคนที่น่ารักครับ มีความขยันในการทำงาน มีความมุ่งมั่นที่สำคัญเลยครับ เป็นผู้ที่มีเป้าหมายในการดำรงชีวิตนะครับ มั่นใจว่าเจ้าบ่าวจะมาเป็นผู้ที่นำพาครอบครัวใหม่ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็น ฝ่ายทางเจ้าสาวเองผมก็ทราบมาว่าคบหาดูใจกับเจ้าบ่าวมาได้ 2-3 ปี และได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เจ้าสาวเองก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีการศึกษาระดับอุดมศึกษา และมีหน้าที่การงานที่ดี มาจากครอบครัวที่อบอุ่น และเพื่อเป็นคติในการครองรักครองเรือนของคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ ผมเองเป็นแฟนเพลงของคุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะครับ จึงอยากนำชื่อเพลง 3 ชื่อเพลงมาเป็นข้อคิดของการครองเรือนครับ เพลงแรกก็คือเพลงรักหนักแน่นครับ ผมอยากจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวขอให้หนักแน่นในความรัก หนักแน่นเชื่อใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดก็ตาม ก็ขอให้มีความหนักแน่นไว้ใจกันเชื่อใจกันเช่นนี้ตลอดไป เพลงที่2ครับ หมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจครับ หมั่นคอยดูแลซึ่งกันและกัน และคอยรักษาดวงใจ รักษาในที่นี้คือความทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเอาใจใส่ดูแลให้เติบโตไปด้วยกันนะครับ และเพลงที่3ก็คือเพลงขอบคุณจริงๆ อยากให้คู่บ่าวสาวทั้งสองคนนะครับ ต่างมีความรู้สึกขอบคุณซึ่งกันและกันทุกเช้าทุกวัน ขอบคุณที่อีกฝ่ายหนึ่งมาอยู่กับเรา ขอบคุณที่ได้เจอกัน ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเกิดขึ้นในชีวิต เราขอบคุณซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทั้ง3ชื่อเพลงนี้นะครับนำพาครอบครัวน้อยๆนี้สู่ความสมหวังและสมสุขในงานสมรสครั้งนี้ และ3เพลงนี้เองก็จะรวมกันเป็นเพลงที่4คือคู่แท้ ขอให้ทั้งสองท่านเป็นคู่แท้ตลอดไป ท่านผู้มีเกียรติครับ ในค่ำคืนนี้ทุกท่านต่างเข้ามาด้วยความรักความหวังดี และมาเป็นสักขีพยาน โอกาสนี้เป็นดิถีมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวครับ ผมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ่าวสาวและทุกท่านนับถือในที่นี้ โปรดบันดาลให้ความรักของทั้งสองเป็นรักที่บริสุทธิ์ รักหนักแน่น ดูแลซึ่งกันและกัน สร้างครอบครัวที่ดีและอบอุ่น เป็นครอบครัวแห่งความสุขความเจริญตลอดไปครับ หลังจากนั้นก็ดื่มแล้วก็ชัยโยนะครับ นี่คือตัวอย่างสั้นๆง่าย ๆ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะเอาเฉพาะเทคนิคการครองเรือนมาให้ดีไหมครับ ถ้าเรามีอะไรที่เป็นลูกเล่นที่แตกต่าง และเป็นที่ประทับใจของงานของคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ เทคนิคการครองเรือนที่เอามาใส่ในตอนอวยพรงานแต่งงานครับ